ไปนั่งเป็นเพื่อนหน่อยดิ <laughs> นะอย่างตุ๊กตานั่งเป็นเพื่อน คุณเอกสิทธิ์ทานกี่แคปซูลหมายถึงตัวผมเหรอผมกินเช้าเม็ดเย็นเม็ดครับอืมกินมาสิบปีแล้ว โปรไบโอติกทานแล้วดีมากเลยค่ะท่านประธานตัวเบา แต่มันจะคันเรื่องอาการคันเนี่ยก็ ด้วยด้วยถ้าผิวเรามีการยุบนะครับนะนะผิวเราเวลามันยุบเนี่ยปกติผิวเราเวลามันเวลาเราเอาง่ายเวลาเราอ้วนอ่ะผิวมันปิใช่ปะเวลาเราอ้วนอ่ะมันขยาย นะครับไอ้ตอนขยายก็คันแล้วทีนึงถูกไหมนะพอตัวเล็กลงนะครับแคบลง ผิวมันก็ต้องมีการปรับสภาพ นะมันก็ต้อง นะ ไอ้ผิวก็หลุดสร้างเซลล์ผิวขึ้นมาใหม่มันก็จะเกิดการคันอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณกิตพัฒน์บอกว่ากาแฟแบบกล่องเล็กเปลี่ยนชื่อเป็นเงินล้านพัดได้เปลี่ยนสูตรไหมครับรู้สึกว่ารสชาติเข้มข้นขึ้น สูตรไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่ะเดี๋ยวหยิบกล่องให้ดู กล่อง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  รุ่นนี้ไม่มีแล้ว เอ็ม เซเว่น เนี่ยนะครับนะเหตุผลที่ไม่มีก็เพราะว่าโรงงานเนี่ย อ่าไม่รู้ว่าเขาเห็นเรามียอดสั่งเยอะมั้งเขาปรับราคา <laughs> ปรับราคาผลิตครับ นะคุยกันตรงๆไม่รู้มันฟังอยู่หรือเปล่า <laughs> ฟังก็ฟัง <laughs> เขาปรับราคาการผลิตเพิ่มขึ้น นะครับ ผมไม่อยากให้ต้นทุนสินค้ามันสูงครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่า เรื่องส่วนผสมเนี่ยนะครับมันเป็นของเรานะครับเพราะนั้นก็เปลี่ยนโรงงานครับโรงงานไหนแพงเราไปใช้ทำไมล่ะครับก็ใช้โรงงานที่ถูกแค่นั้นเองจบ นะครับนี่พอเปลี่ยนโรงงานมันก็ต้องเปลี่ยนเอาเลขอย.ใหม่เปลี่ยนเลขอย.มันก็เปลี่ยนชื่อ นะก็จาก เอ็ม เซเว่น ก็กลายเป็นเงินล้านพัดครับจบครับทุกคน <laughs> ง่ายๆ สูตรเดิมหมดทุกอย่างเหมือนเดิมส่วนผสมเดิมสูตรเดิมครับ นะไอ้ที่ว่าเข้มข้นขึ้นน่ะใส่น้ำอาจจะไม่เท่ากันหรือเปล่าครับ <laughs> สมาชิกบางคนวันไหนเติมน้ำเยอะทำไมมันวันนี้จางจังเลย <laughs> วันไหนเติมน้ำน้อยโอ้วันนี้กาแฟเข้มข้นดีเหลือเกินนะ วิธีก็อยู่ที่เติมน้ำเติมอะไรนะครับนะแต่สูตรไม่เปลี่ยนครับนะเรียนตรงๆว่าสูตรเดิมทุกอย่างอินกรีเดียนเดิม นะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโรงงานแค่นั้นเองนะครับ โปรไบโอติกมารอบนี้รสขม เพราะรสชาติเขาหรือว่าเพราะแปรงฟันก่อนโปรไบโอติกจะไม่มีรสขมนะครับโปรไบโอติกมันเป็นจุลินทรีย์นะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับพี่โซรสปกติแล้วโปรไบโอติกมันก็นะครับรสชาติเดิมแบบเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนิดใส่องุ่นมีรสองุ่นนิดหน่อยครับ แต่ถ้าแปรงฟันก่อนนะอันนี้ขมแน่ครับ <laughs> รสชาติเดิมนะครับนะรสชาติเดิมบางทีในขวดอาจจะมีเส้นใยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปตกใจนะครับนะมันเป็นการสร้างนะครับนะมันเป็นการสร้างอาหารมันเป็นการสร้างเขาเรียกว่า เป็นการดำรงเผ่าพันธุ์ของเขาครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ